ม่วนซื่นโฮแซวเด้อครับเด้อ พี่น้องป้องปายบ้านเฮาทุกผู้ทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่การเปิดปากเว้าเรื่องราวสุดสะเดา ที่เจ้าอาจสิบ่เคยได้ยินได้ฟังจากไสมาก่อนเลยในชีวิต อ่ะ ก่อนเฮาสิไปกันต่อเนี่ย ข้อยอยากถามพวกเจ้าเบิ่งจักหน่อยเด้ ว่าในโลกอันกว้างใหญ่ไพศาลนี่นะ เจ้าว่าสัตว์โตใดมันมีพฤติกรรมที่แบบเฮ็ดไปเพื่ออิหยังวะ ที่สุดในใจเจ้า เอ้า ลองคิดไว้ในใจก่อนเด้อ เพราะว่ามื้อนี้เนี่ย เฮาสิไปเบิ่งโตที่มันแปลกประหลาดกว่าที่เจ้าคิดอีกหลายเท่า และนี่คือรายการกูอยากเว้า กูมีปาก จากช่อง TheMui Diary จำสโลแกนเฮาไว้ให้มันขึ้นใจเลยเด้อ ถ้ามีปากแล้วบ่ได้เอาไว้เว้า ก็เก็บปากเอาไว้แตกหน้าหนาวซะ มื้อนี้ข้อยสิพาพวกเจ้าไปจัดอันดับ 15 สัตว์โลกที่พฤติกรรมโคตรแปลก บอกเลยว่าคัดมาแล้วเน้นๆ แต่ละโตนี่พฤติกรรมมันหลุดโลกอีหลี ไปเบิ่งกันเลย
โอเค เพื่อบ่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะ เฮาสิมาเริ่มจากหมู่ตัวประกอบกันก่อน อันดับ 15 ฮอดอันดับ 11 นี่ข้อยสิไปแบบไวๆ ฟ้าวๆ แต่รับรองว่าเจ้าจำได้ขึ้นใจแน่นอน เตรียมโตไว้เด้อ
ไป อันดับ 15 บักห่าบีเวอร์ วิศวกรสันดานดิบ ได้ยินเสียงน้ำไหลนี่บ่ได้เลย มันต้องสร้างเขื่อนกั้นมันให้เบิด อันดับ 14 อีห่าผึ้ง นักเต้นส่ายตูดบอกทาง บอกพิกัดแหล่งอาหารให้หมู่แบบละเอียดยิบ อันดับ 13 หมึกดัมโบ ที่อีห่าโตเมียสามารถเก็บสเปิร์มผัวไว้ในโตได้เป็นปีๆ พออยากมีลูกเมื่อไหร่ค่อยสั่งออกมาใช้ อันดับ 12 บักห่างูฮอกโนส ดาราออสการ์ แกล้งตายจนเน่าเหม็น ปล่อยขี้ปล่อยเยี่ยวราดโต ให้นักล่าอี๋จนบ่กล้ากิน และอันดับ 11 บักห่านกโจรสลัด นักเลงโตจริง เป่าถุงลมสีแดงแป๊ดที่คอ ใหญ่ส่ำลูกบาส เพื่ออ่อยสาว อ่ะ พอหอมปากหอมคอแล้วเนาะ ไปเบิ่งพวกตัวเต็งกันต่อดีกว่า
เอาล่ะ จากนี้ไปคือของจริง พวกที่เข้ารอบชิงมงกุฎความติงต๊อง เฮาสิมาเจาะลึกกันทีละโตเลยว่าเบื้องหลังความแปลกของมันนี่มันคืออิหยังกันแน่ มา เริ่มจากอันดับที่ 10
อันดับ 10 ข้อยขอยกให้กับทากทะเล ความแปลกของมันคือหนึ่ง มันเป็นกะเทย คือมีสองเพศในร่างเดียวกัน แต่ที่มันหลุดโลกไปกว่านั้นคือยุทธการผสมพันธุ์หมู่ของมันนี่ล่ะ
คือเวลาสิผสมพันธุ์เนี่ย มันสิมาต่อแถวกันเป็นรถไฟแห่งความรัก คือจั่งที่เจ้าเห็นนี่ล่ะ ตัวหน้าสุดสิเป็นตัวเมีย ตัวที่สองเป็นทั้งผัวให้ตัวหน้า และเป็นเมียให้ตัวหลัง ต่อกันไปเรื่อยๆ เว้าง่ายๆ คือ ทุกโบกี้กำลังทำกิจกรรมทั้งรุกและรับในเวลาเดียวกัน แต่ที่พีคกว่านั้นคือ บางพันธุ์พอเสร็จกิจ มันสลัดจู๋ทิ้งเลย นักวิทยาศาสตร์เขาก็ว่า มันอาจจะเป็นการขูดสเปิร์มของคู่แข่งคนก่อนหน้าออกไป แล้วที่มันบ้ากว่านั้นคือ บ่เกิน 24 ชั่วโมง จู๋อันใหม่งอกออกมาแล้ว โอ้โห สุดยอดอีหลี
มาต่อกันที่อันดับ 9 บักห่ากิ้งก่าเขา
เบิ่งหน้าตามันอาจจะคือไดโนเสาร์ย่อส่วน แต่ท่าไม้ตายมันสยองกว่านั้นหลาย เวลามันเจอภัยคุกคาม มันสิบีบกล้ามเนื้อรอบดวงตา ปิดทางเลือดออก สร้างแรงดันมหาศาล แล้วก็ปรี๊ดพ่นเลือดสดๆ ออกจากลูกตา พุ่งเป็นสายไปได้เกือบเมตรครึ่งพุ้นเด้ เลือดนี่มีสารเคมีรสชาติขมๆ จากมดที่มันกินเข้าไป พอสัตว์ตัวอื่นกัดปุ๊บ ก็ต้องรีบคายทิ้ง โคตรเท่ โคตรโหด
อันดับ 8 ขอยกให้เป็นความสุดยอดคุณแม่ดีเด่นแห่งปี อีห่ากบลูกศรพิษสตรอเบอรี่ โตมันน้อยๆ สีสดๆ นี่แหละ แต่ความรักลูกของนางนี่ยิ่งใหญ่เกินตัวอีหลีเด้อ เรื่องราวการเลี้ยงลูกของนางนี่คือมหากาพย์แห่งการเสียสละเลยล่ะ พอไข่ฟักเป็นลูกอ๊อดปุ๊บ อีห่าแม่กบต้องแบกลูกทีละโต เอาขึ้นหลัง แล้วก็ปีนขึ้นยอดไม้สูงๆ เพื่อหาแอ่งน้ำเล็กๆ ในใบสับปะรดสี ทำเป็นคอนโดส่วนตัวให้ลูก ที่ต้องแยกกันก็ย้อนว่าลูกอ๊อดมันกินกันเอง พอส่งตัวแรกเสร็จก็ต้องปีนลงมารับตัวต่อไป เฮ็ดแบบนี้จนครบทุกโต แล้วอาหารล่ะ นางก็ต้องปีนกลับไปเยี่ยมลูกทุกห้อง แล้วก็วางไข่ลมที่บ่มีเชื้อให้ลูกกินเป็นอาหาร โอ้โห ที่ต้องทุ่มเทขนาดนี้ก็ย้อนว่าในป่าฝนการแข่งขันมันสูง การเลี้ยงลูกแบบ VIP นี่คือหลักประกันว่าสายพันธุ์ของนางจะอยู่รอดต่อไป สุดยอดอีหลีคุณแม่
อันดับ 7 คือโตที่หน้าตาอาจสิขี้ร้ายที่สุดในลิสต์นี้แล้วล่ะ ตุ่นหนูไร้ขน แต่ความแปลกของมันบ่ได้อยู่ที่หน้าตาเด้อ แต่อยู่ที่สังคมของมัน มันเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมชนิดเดียวในโลกที่ใช้ชีวิตแบบยูโซเชียล คือมีวรรณะคือจั่งมดหรือปลวกเลย
ในรังของมันที่มีเป็นร้อยๆ อะ โตนี่เนี่ยจะมีอีห่านางพญาแค่โตเดียวที่ออกลูกได้ มีราชาหรือผัวของนางอีกแค่ 1 ถึง 3 โตที่เหลือ ทั้งหมดเป็นวรรณะกรรมกรที่เป็นหมัน มีหน้าที่ขุดอุโมงค์ หาอาหาร ปกป้องรัง เลี้ยงลูกให้นางพญา คือเฮ็ดทุกอย่าง การมีนางพญาแค่โตเดียวแบบนี้ เป็นวิธีปรับตัวให้อยู่รอดในใต้ดินที่อาหารหายาก และสภาพแวดล้อมโหดร้าย แปลกคักๆ
อันดับ 6 บักห่านกบ Power Bird นกชนิดนี้บ่ได้ใช้การต่อสู้หรือเสียงร้องเพราะๆ เพื่อจีบสาว แต่ใช้ทักษะด้านสถาปัตยกรรมและการตกแต่งภายใน แม่นแล้ว มันสิสร้างซุ้มเกี้ยวสาว หรือ bower แล้วก็ตกแต่งให้สวยที่สุดเพื่ออ่อยตัวเมีย
มันสิไปหาของสวยๆ งามๆ มาแต่งซุ้มของมัน โดยเฉพาะพันธุ์ที่มักสีน้ำเงิน มันสิหาแต่ของสีน้ำเงินมาแต่งให้ได้หลายที่สุด ย้อนว่าสีน้ำเงินเป็นสีที่หายากในธรรมชาติ การที่มันหามาได้เยอะๆ ก็คือการโชว์ของว่าข้อยนี่ฉลาดและแข็งแรงนะน้องหล้า พออีห่าตัวเมียมาเบิ่งผลงาน ถ้าพอใจในรสนิยมการแต่งบ้านของบักห่าตัวนี้ นางก็สิยอมพลีกายให้ โอ้โห วัดกันที่ฝีมือล้วนๆ เลย
ดำดิ่งลงไปใต้ทะเลกับอันดับ 5 ปลาแฮกฟิช ปลาโบราณที่บ่มีกระดูกสันหลัง อาวุธป้องกันตัวของมันคือสุดยอดแห่งความน่าขยะแขยง แต่ก็เป็นสุดยอดนวัตกรรมคือกัน เวลาโดนฉลามหรือปลาโตใหญ่งับ มันสิปล่อยเมือกเข้มข้นออกมา เมือกนี่มีเส้นใยโปรตีนที่พอเจอน้ำเค็มปุ๊บ สิขยายโตเป็นร้อยๆ เท่า กลายเป็นวุ้นเหนียวๆ ไปอุดเหงือกฉลามจนหายใจบ่ออก ต้องรีบคายทิ้ง แล้วตัวมันเองล่ะ ก็เปื้อนเมือกคือกัน มันสิผูกตัวเองเป็นปม แล้วก็รูดปมนั้นตั้งแต่หางฮอดหัว เพื่อขูดเมือกออกจากตัวมันเอง โอ้โห โคตรฉลาดเลย
และอันดับ 4 โศกนาฏกรรมทางความรักที่ทุกคนน่าจะคุ้นเคยกันดี อีห่าตั๊กแตนตำข้าว ที่ฝ่ายหญิงอาจจะฉลองความรักหลังเสร็จกิจด้วยการกินหัวผัวตัวเอง การทำแบบนี้บ่ใช่ความโหดร้ายเด้อ แต่มันเป็นการลงทุนเพื่ออนาคต หัวและร่างของบักห่าผัว คือแหล่งโปรตีนชั้นเลิศที่อีห่าตัวเมียต้องการเอาไปสร้างไข่ให้สมบูรณ์แข็งแรง มันคือการเสียสละขั้นสูงสุดของพ่อเพื่อลูกที่แท้ทรู
และแล้วเฮาก็มาฮอดโค้งสุดท้ายกันแล้วพี่น้อง สามอันดับสุดท้ายแห่งสุดยอดความแปลกมหาประลัย เตรียมใจของเจ้าไว้ให้ดีๆ เพราะสามตัวนี้มันเหนือคำบรรยายอีหลี
อันดับ 3 ไปกันที่ถ้ำมืดๆ ในนิวซีแลนด์ ที่เพดานถ้ำมีแสงสวยงามระยิบระยับเหมือนดาวเต็มฟ้า แต่นั่นบ่แม่นดาว มันคือตูดของหนอนเรืองแสง และความสวยงามนี้แท้จริงแล้ว คือกับดักมรณะที่หิวโหย
เจ้าหนอนนี่มันสิใช้ปฏิกิริยาเคมีในตูดสร้างแสงเพื่อล่อแมลงให้บินเข้ามาหา แล้วมันก็สิห้อยสายเบ็ดที่ทำจากเส้นไหม เคลือบเมือกเหนียวๆ ดักไว้เป็นแพ ยิ่งหนอนมันหิวหลายเท่าใด แสงที่ตูดก็สิยิ่งสว่างขึ้น พอแมลงโชคร้ายบินมาติดกับ มันก็สิค่อยๆ สาวสายเบ็ดขึ้นไปกิน เป็นการทำประมงในถ้ำที่ใช้ตูดตัวเองเป็นเหยื่อล่อ สุดยอด
อันดับ 2 นี่คือที่สุดแห่งความอีโรติกอาร์ตเฮาส์ หอยทากเสือดาว พฤติกรรมหาคู่ของมันคือระบำบัลเลต์กลางอากาศที่ทั้งสวยงาม แปลกประหลาดและชวนอึ้งในเวลาเดียวกัน เมื่อสองโตซึ่งเป็นกะเทยคือกัน ปิ๊งกัน มันสิไล่กันเป็นวงกลม แล้วกะทิ้งโตลงมากลางอากาศ โดยมีแค่เส้นเมือกเส้นเดียวห้อยไว้ จากนั้นมันสิพันกันเป็นเกลียว แล้วก็ยื่นอวัยวะเพศที่ทั้งยาวและเรืองแสงได้ ออกมาพันกันอีกที กลายเป็นภาพดอกไม้ประหลาดเรืองแสงกลางอากาศ เพื่อแลกเปลี่ยนสเปิร์มกัน การแสดงที่ซับซ้อนขนาดนี้อาจเป็นวิธีให้แน่ใจว่าคู่ของมันแข็งแรงพอ และเป็นสปีชีส์เดียวกันอีหลี โอ้แม่เจ้า เหนือจินตนาการไปหลาย
และแล้วอันดับ 1 ผู้ชนะเลิศมงกุฎแห่งความแปลกประหลาดพิสดารที่สุดในสามโลก ข้อยขอมอบตำแหน่งนี้ให้กับชีวิตรักสุดดราม่าของปลาแองเกลอร์ และชีวิตอันแสนอภัพของบักห่าตัวผู้
ในใต้ทะเลลึกที่มืดมิดและกว้างใหญ่ การหาคู่คือภารกิจที่ยากที่สุดในชีวิต อีห่าตัวเมียคืออสูรขนาดใหญ่ มีโคมไฟล่อเหยื่อ แต่บักห่าตัวผู้นั้นโตเล็กกว่าเมียเป็นร้อยๆ เท่า และเกิดมามีเป้าหมายในชีวิตแค่เป้าหมายเดียว คือต้องใช้จมูกที่ไวเป็นพิเศษดมกลิ่นฟีโรโมนของตัวเมียให้เจอให้ได้ ถ้าหาบ่เจอ ก็คืออดตายสถานเดียว แต่เมื่อบักห่าตัวผู้โชคดีหาอีห่าตัวเมียเจอ มันสิรีบเข้าไปงับ กัดเข้าไปที่ร่างของตัวเมียแล้วบ่ปล่อยเด็ดขาด เอนไซม์ในน้ำลายสิย่อยผิวหนังของทั้งคู่จนเนื้อหลอมติดกัน จากนั้นร่างกายของมันสิค่อยๆ สลายไป ตา ปาก อวัยวะภายใน สลายไปเบิด เหลือไว้แค่อย่างเดียวคือ อัณฑะ สุดท้ายมันก็กลายเป็นแค่ถุงอัณฑะมีชีวิตที่ได้รับสารอาหารจากเส้นเลือดของเมีย และพร้อมปล่อยสเปิร์มทุกเมื่อที่นางต้องการ
นี่คือสุดยอดวิวัฒนาการเพื่อแก้ปัญหาการหาคู่ในที่เวิ้งว้าง เมื่อเจอแล้วต้องบ่ให้หลุดมือไปอีก มันคือที่สุดแห่งผัวทาสที่ต้องสละตัวตนเพื่อเป็นแค่แหล่งผลิตสเปิร์มให้เมีย สมแล้วกับตำแหน่งแชมเปี้ยนความแปลกแห่งโลกสัตว์โลก
โอ้โห เป็นจั่งใดแน่พี่น้อง โลกของสัตว์นี่มันบ้าบอและมหัศจรรย์เกินกว่าที่เฮาคิดไว้หลายเนาะ ทุกความแปลกที่เฮาเบิ่งมามื้อนี้ มันบ่ใช่เรื่องติ๊งต๊องเด้อ แต่มันคือสุดยอดกลยุทธ์เพื่อการอยู่รอดของพวกมันในโลกอันโหดร้ายนี่
สุดท้ายนี้ข้อยก็อยากถามพวกเจ้าอีกเทื่อ หลังจากเบิ่งมาทั้งหมดนี่แล้ว สำหรับเจ้า ความแปลกของสัตว์โตใดคือที่สุดในใจ โตใดที่เจ้าว่ามันอิหยังวะที่สุด ลองคอมเมนต์บอกกันมาเบิ่งเด้อ สำหรับมื้อนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน พ้อกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ